ได้ทั้งวันนะคะวันไหนที่มีของที่เราแบบทำแล้วเรารู้สึก เราอยากกินอย่างอื่นมากกว่าอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำใหม่นะคะ พี่แต้มบอกสวัสดีค่ะทุกคนในห้องค่ะขออภัยนะคะคอมเมนต์กระโดดเยอะเลยนะคะ ยายแววก็บอกรักนะจุ๊บๆนะคะกับยายเนียงด้วยนะคะคอมเมนต์กระโดดดึงๆกันไก่อ่านผิดไหมถ้าไก่อ่านผิดขออภัยนะคะสวัสดีจ้า มาส่งทางบกยามค่ำขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาส่ง <laughs> นะคะ พี่วัชริยาบอกว่ามาเพิ่มพลังบวกจ้าขอบคุณมากๆเลยสำหรับพลังบวกนะคะเป็นกำลังจ้านะคะแล้วก็ทักทายกับเยเนียงด้วยนะคะสวัสดีค่ะนะคะน้องพลปากกาก็บอกสวัสดีจ้าพี่ว้าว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  <laughs> ถึงนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่สะดวกผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้นะคะในช่วงเวลายามเย็นๆอย่างนี้นะคะวันนี้เป็นวันที่2 <laughs> คืออย่างน้อยอย่าเครื่องเขาเรียกอะไรนะเครื่องอย่าติดเทอร์โบค่ะนะคะ <laughs> อย่าแวะบอกซ่านะคะแล้วก็ทักทายกับเยเนียงด้วยนะคะสวัสดีค่ะนะคะน้องพลปากกาก็บอกสวัสดีจ้าพี่ว้าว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  <laughs> ใจนะคะที่มาส่งให้ในค่ำคืนนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะอย่างสม่ำเสมออย่างนี้ต่อไปนะคะจับไม้จับมือกันแล้วก็จับที่เราได้เจอนะคะก็จะเร็วนิดนึงสวัสดีค่ะคุณหมูยองแฟนเพจนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาส่งกำลังจิตกำลังกันติดเลยนะคะไฟแดงยาวเลยนะคะเนาะนะคะช่วงนี้ไฟแดงเยอะนะคะก็ <laughs> คุณดีออยก็บอกสวัสดีค่ะใจนะคะเยแววก็บอกว่าเจ็ดดวงตาสวัสดีนะคะน้องไก่ก็ถือโอกาสนี้นะคะคืนเวลาให้กับทุกๆคนเลยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังวันพาเพลินสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณยายอ้วนมากๆเลยนะคะที่แวะมาทักทายให้กำลังใจไก่โน่นะคะเยเนียนก็บอกสวัสดีหมูยองนะคะยายอ้วนบอกคิดถึงจึงมาหาจ้าพี่โกศลด้วยนะคะพี่โกศินคุณโกศินก็บอกว่า คุณสุทธิซ้อนนะคะยกมือไหว้แล้วก็ให้หน้ายิ้มมาด้วยนะคะพี่สุทธิก็บอกว่าสอรี่นะคะเยเนียก็บอกว่ารักยายแววค่ะนะคะยายแววนาดาก็บอกสวัสดีค่ะกับน้องพลปากกาแก้วเทศนะคะเกิดเทศ <laughs> ขอโทษทีนะคะ กันติดเลยนะคะไฟแดงยาวเลยนะคะเนาะนะคะช่วงนี้ไฟแดงเยอะนะคะก็ <laughs> คุณดีออยก็บอกสวัสดีค่ะผิดเนาะนะคะพี่วัชริยานะคะสวัสดีทุกท่านรอบทุกคนรอบห้องเด้อจ้านะคะพี่สุพิษก็ทักทายนะคะ พี่มวยนะคะ น้องกีตาร์ทักทายกับ พี่นางรักนายนะคะทักทายค่านะคะคุณวาก็ทักทายเยอ้วนก็บอกสวัสดีจ้าคุณนักการนะคะเยเนียนก็บอกว่าเยนางรักนายนะคะกอดกอดกอดนะคะเยเนียนก็บอกสวัสดีคุณนักการนะคะพี่นักการก็ทักทายสวัสดีครับผมกับรัวๆนะคะน้องต้นก็ทักทายนะคะกับพี่แต้มนะคะสวัสดีครับพี่แต้มนะคะเยอ้วนบอกสวัสดีจ้าพี่พิงนะคะคุณหมูหยองบอกสวัสดีคุณวาวาเดินทางต่อนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะนะคะก็ ปกติแล้วอ้าวมาแล้วพี่ชายคนหล่ออีกคนนึงบอกว่าก่อนจะทำอะไรต้องดูบ้านเราก่อน <laughs> นะคะก่อนจะทำอะไรต้องดูบ้านเราก่อนนะคะแล้วก็มีน้องอีกท่านหนึ่งนะบอกว่าก็อ้วนนะคะเยเนียนก็ทักทายกับอาจารย์ปานะคะสวัสดีคุณอาจารย์ปาบ้านสมิงมนนะคะน้องกีตาร์สะใภ้มาเลเซียสวัสดีค่ะนะคะอ้วนเหมือนกันนะคะสวัสดีน้องชายคนหล่อของพี่ไก่นะคะน้องต้นออดิโอนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะคอมเมนต์กระโดดไปเรียบร้อยแล้วนะคะให้สม่ำเสมอนะคะให้ทำหน้าที่ของเราดีที่สุดนะคะแต่คำว่าดีที่สุดของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะคะไม่เหมือนกันเนาะ <laughs> ช่วงนั้นไก่เหมือนกำลังทำกับข้าวกิน <laughs> พี่แต้งก็ทักทายกับคุณวาวนะคะทักทายค่ะนะคะ น้องกีตาร์สะใภ้มาเลเซียสวัสดีค่ะพี่ซ้อนนะคะพี่สุทธิสอนก็บอกว่าสวัสดีแม่คาเมล่าเดี๋ยวนี่นะคะ ศาสตร์ไทยนะคะ ศาสตร์ลาวนะคะแต่คือบ้านไก่จะมีเพิ่มมาอีกหนึ่งศาสตร์ก็คือศาสตร์พวนนะคะขึ้นอยู่กับความเชื่อและก็ทางด้านจิตใจเนาะนะคะก็เหมือนอย่างตัวเราเองเราก็คือต้องปฏิบัติ ในหน้าที่ของเราณขณะนี้ที่เรารับผิดชอบของชาว creator ให้สาวซื้อขนม เขาเรียกไม่ได้อีกนะคะต้องบอกขนมเส้นนะคะ ไปซื้อขนมเส้นมาเนาะมาจะทานขนมเส้นมาน้องขอบคุณมากๆเลยนะคะเห็นพี่เปิดบ้านก็มาแวะทักทายเนาะนะคะพี่สอนสุดที่สอนบอกสวัสดีครับนะคะกับเดือนคนนะคะกับลูกสาวคนสวยนะคะน้องกีตาร์สะใภ้มาเลเซียแม่ลูกห้านะคะพี่วัชริยาก็บอกว่าสวัสดีค่ะน้องสาวคนสวยเดือนกันยายนนะคะพ.ศ. 2567นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะคะสำหรับเดือนกันยายนนะคะที่ก็ตกเยอะเนาะนะคะคุณหมูหยองบอกว่า ได้เจอเปิดบ้านแล้วค่ะดีใจมากเลยขอบคุณมากๆค่ะคุณหมูหยองนะคุณหมูหยองก็บอกว่าพี่พิงพาเพลินสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะพี่นักการสตอรี่คนหล่อนะคะคุณไก่นวมนสวัสดีครับผมนะคะน้องต้นออดิโอบอกว่าสวัสดีมาทักทายก็ดีใจกันแล้วนะคะก็มาพูดคุยกันนิดๆหน่อยๆเนาะพี่ชายทีก็บอกสวัสดีครับเยแววนะคะพี่ชายทีใจเย็นๆ <laughs> ใจเย็นๆนะคะใจดีครับผมนะคะกับคุณวาวด้วยนะคะพี่นางรักนายบอกน้องต้นสวัสดีนะคะนะคะคุณหมูหยองบอกสวัสดีค่ะพี่นางรักนายนะคะเยอ้วนบอกคิดคุณวาวด้วยสวัสดีค่ะอาจารย์ป่าบ้านสมิงมนนะคะขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้นะคะก็ทักทายสวัสดีที่เราได้เจอนะคะก็จะเร็วนิดนึงสวัสดีค่ะคุณหมูหยองแฟนเพจนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาส่งกำลังจิตกำลังขึ้นอยู่กับความเชื่อและก็ทางด้านจิตใจเนาะนะคะก็เหมือนอย่างตัวเราเองเราก็คือต้องปฏิบัติ ในหน้าที่ของเราณขณะนี้ที่เรารับผิดชอบของชาว creator เป็นฝ่าย <laughs> ส่งกำลังใจอย่างเดียว นะคะเป็นฝ่ายส่งกำลังใจอย่างเดียวนะคะให้กำลังใจเนาะนะคะแต่บางสิ่งบางอย่างที่เราได้รับมานั้นคือถามว่าเป็นสิ่งดีไหมเป็นสิ่งที่ดีนะคะสวัสดีค่ะพี่สุธีหรือประมาณนะคะให้บักหมอกมาหยอกมั่งนะคะขอบคุณหน่อยแต่ก็คือถามว่าบรรยากาศร้อนไหมไม่ค่อยร้อนนะคะได้อยู่นะคะก็เลย รู้สึกว่าเมื่อเย็นๆนี้ก็คือเสร็จสิ้นแล้วแกก็จะได้ขึ้นเวลากับพี่ๆเพื่อนๆและก็น้องๆเนาะนะคะจะได้เดินทางกันไปต่อนะคะ ก็จะได้ไปส่งกำลังช่วงเย็นๆอย่างนี้นะคะตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้วเนาะ <laughs> ไวนะคะเนาะไวมากๆเลยนะคะชลบุรีฝนตกไหมคะรัวๆนะคะน้องต้นก็ทักทายนะคะกับพี่แต้มนะคะสวัสดีครับพี่แต้มนะคะเยอ้วนบอกสวัสดีจ้าพี่พิงนะคะคุณหมูหยองบอกสวัสดีคุณวาวาวันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่นางรักนายบอกว่าสวัสดีค่ะคุณสมสวนนะคะคุณเขาผิดเป็นประจำด้วยนะคะ น้องสายก็ทักทายนะคะกับพี่สุธีนะคะสวัสดีค่ะนะคะวันนี้พี่สุธีรู้สึกว่าจะเงียบๆนะคะ เมื่อวานนี้กินบะหมี่นะคะ เดี๋ยวอย่าแม่บอกจ้าเอนะคะคุณวราพรนะคะ ถ้าไก่อ่านคอมเมนต์ข้ามเปาร้านให้ได้นะคะ <laughs> นะ คือพออ่านนามสกุลนี้ก็ชอบแซวนะคะชอบแซวพี่สอนมากๆเนาะนะคะ น้องกีตาร์สะใภ้มาเลเซียแม่ลูกค้าบอกสวัสดีค่ะพี่โกศินนะคะคุณโกศินก็บอกว่าสวัสดีเดี๋ยว <laughs> เยแววก็บอกจ้าเอคุณหมูยองนะคะเยเนียงบอกว่าเรียกพี่ก็ได้จะได้ดูไม่แก่ <laughs> เรียกยายน่ารักที่สุดเดือนกันยายนนะคะพ.ศ. 2567นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะคะสำหรับเดือนกันยายนนะคะ ไปทำกับข้าวเนาะนะคะพี่วาสนาบอกสวัสดีคุณวาวนะคะยายแววนาดาก็บอกสวัสดีค่ะนะคะกับพี่วาสนาด้วยนะคะน้องดาวเริ่มทำตามบอกสวัสดีจ้าพี่คะ เดี๋ยวนะบอกยากบอกไม่ให้ตก หล่นเฉยเลยอีพ้นนะคะ นะเซลลางอีก นะคะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะนะคะสำหรับวันนี้นะคะทุกที่นะคะได้เนาะนะคะคุณศิลป์บอกสวัสดีคุณแต้มครับนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนนะคะเราก็เจอกันรู้เพิ่มเติมเนาะนะคะแล้วก็ไปให้กำลังใจเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็ตั้งพอช่วงกลางวันแล้วก็เหมือนกันนะคะก็บอกว่าคุณดีออนสวัสดีค่ะนะคะพี่วัชริยาชาแนลบอกสวัสดีค่ะน้องสาวคนสวยสวัสดีค่ะพี่วัชริยานะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยเก่งมากๆเลยนะคะใช้เวลาที่ผ่านได้รวดเร็วมากๆนะคะอันยองคิดถึงที่สุดในโลกจ้านะคะขอบคุณมากๆเลยคุณสมส่วนนะคะทักทายกับคุณพิงพาเพลินนะคะสวัสดีจ้าพี่คุณพิงนะคะหายไปไหนแล้ว น้องต้นออดิโอนะคะพี่นางรักนายบอกว่าช่วงนี้พี่นางไม่สบายไม่ได้ขึ้นค่ะโอ้รักษาสุขภาพนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงเร็วๆเนาะจ้าต้องเฝ้าคนป่วยจ้าอ้าวเหรอนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะยายอ้วนเนาะนะคะยายเนียงก็บอกว่าสวัสดีต้นออดิโอนะคะ แววนะคะนาดานะคะ วงดีสวัสดีค่ะคุณกายนะคะยายแววก็บอกว่าสวัสดียามเย็นขอบคุณมากๆเลยคุณสมสวนค่ะนะคะยายอ้วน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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วคิดถึงคิดถึงคิดถึงกอดกอดกอดค่ะนะคะสวัสดีค่ะน้องวานคุณดิออนบอกจะจวดบ่าวแอนนะคะพี่สุทธิสอนนะคะบอกสวัสดีทุกท่านนะคะมารวมกันนะคะ <laughs> มารวม ไปทำกับข้าวเนาะนะคะพี่วาสนาบอกสวัสดีคุณวาวนะคะยายแววนาดาก็บอกสวัสดีค่ะนะคะกับพี่วาสนาด้วยนะคะน้องดาวเริ่มทำตามบอกสวัสดีจ้าพี่แต้มบอกทักทายค่ะนะคะกับพี่พิงด้วยนะคะตรงต้นก็บอกว่าสวัสดีครับพี่หมูยองนะคะยายอ้วนบอกว่ามาได้จ้าแต่ไม่ค่อยว่างเนาะแต่ก็ยังทำไม่ได้สม่ำเสมอตามนั้นนะคะ